นี่พระทั้งหลายเหล่านั้นจึงกราบเรียนถามต่อไปว่าแม้เมื่อพวกกับผมเป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าจะทำตนให้เป็นพระสกิทาคามีจะทำยังไงท่านก็บอกว่าพิจารณาขันธ์ห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเสียเท่านั้นเองเหมือนกัน จิตใจมีความตกไม่ยึดถือในร่างกายที่อย่างเดียวความเป็นพระสกิทาคามีก็ปรากฏ ความรักความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาบางลงไปแล้วพระผู้นั้นก็ถามต่อไปว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระอนาคามีจะทำยังไง ท่านก็บอกว่าปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละจิตละเอียดลงไปมันก็ตัดกามราคะกับปฏิฆะได้ มันจะเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกัน ตัดเสกายทิฏฐิตัวเดียว พระพวกนั้นก็ถามต่อไปว่าถ้าพวกผมเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลยใช่ไหมพระสารีบุตรบอกว่าไม่ใช่ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังปฏิบัติอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุข